เอ้ย มันทางบ้านพี่น้องเป็นใบหดใบแห้งใบเหี่ยวบ่พี่น้อง มันทางบ้านตุข่อยคือเป็นใบหดใบแห้งใบเหี่ยวจังซี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่ง บ่รู้ว่าเป็นนำสายพันธุ์หรือว่าเป็นนำบ่งลงพี่น้องหรือว่ามันเป็นแมงเป็นจั่งใดบ่ เป็นไปเบิดซุต้นพี่น้องเบิ่ง เป็นไปเบิดซุต้นเลย เบิ่งพี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าเป็นบ่ทางขอนแก่นบ้านตุข่อย เป็นไหม หรือว่าเป็นนำดินมันแห้งหรือว่าเป็นนำ ต้นพันธุ์มันซั่นเดะเด่น แต่ถามว่าลงหัวบ่ลง แต่ว่ามันบ่งำหญ้าบัดทีนี้ มันบ่งำหญ้า แล้วบัดนี้คันมันบ่งำหญ้าหญ้าก็สิเกิดพี่น้องเพี้ยเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มันบ่งำหญ้า หญ้าก็เกิดก็สิเสียหญ้าเราสองเนี่ยนี่พี่น้องเป็นแนวนี้ มีแต่ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ยเจ้าก็เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เป็นใบแห้งใบเหี่ยวใบหดเข้าเบิดพี่น้อง เป็นญ้อนหยังเป็นสาเหตุหยังซะเด้อเด้อ แต่ถามว่าลงหัวบ่ลงหัวอยู่แต่มันใหญ่ช้าพี่น้อง เป็นนำดินแห้งบ่หรือจั่งใดซะเด้อเด้อ เป็นนำดินร้อนบ่ แต่ว่าก็ลักษณะแบบนี้ก็เป็นทุกปีแล้วหวะ แต่ว่าก็ลงหัวอยู่แต่แฮ่งบ่ค่อยบ่ปานใดนะ แต่ว่าต้นใดที่มันบ่เป็นนี่ ต้นใดที่มันบ่เป็นนี่มันสิลงหัวกอใหญ่กอ งามกว่าอยู่ แต่ก็แต่ก็บ่ได้มีผู้ใดฉีดยาจักเที่ยดอก บ่มีผู้ใดหายามาฆ่าจักเที่ยเพราะว่ามันบ่มีคำสิฉีด เบิ่งสิลองเด็ดเบิ่งลองเด็ดใต้ใบมันมาเบิ่งก่อนว่ามันเป็นใด นี่พี่น้องเห็นใบมันบ่ เห็นใต้ใบมันบ่นี่ เบิ่ง ใต้ใบมัน เห็นบ่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มันผู้ขาเปลี่ยนเบิดให้เอาโลด มันทางบ้านพี่น้องเป็นบ่คันเป็นก็ซอยคอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องหาวิธีแก้ซอยกันครับผมขอบคุณครับ